사,
สี่
오,
ห้า
팔,
แปด
사, 오, 팔
สี่ห้าแปด
이렇게 세 개.
สามตัวครับสี่ห้าแปด
예. 어, 로또 많이 하는 것 같아요. 로또.
ไทยทีไรก็ต้องแจกเลขทุกทีเลยครับเลขหวย
ใช่ เขาเขียนต่อด้วยนะฮะเขาเขียนว่าเพื่อจะได้ค่าบัตรคืน
네. 아, 그 저번이랑 동일한가요? 영부터 십까지인가요?
ตั้งแต่เลขศูนย์ถึงสิบหรือเปล่าครับหรือเอาเลขไหนนะเหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่า
ศูนย์ถึงเก้า ศูนย์ถึงเก้า
아, 공부터 구까지요?
ขอสามตัวเดี๋ยวเดี๋ยวหาคนเขียนกันได้ไหมฮะเดี๋ยวขอดูหน้าคนบ้าคนบ้าหวยก่อน
아, 네.
ได้ครับ
ไหนใครใครเขียนฮะอยู่ไหนฮะข้างบนเหรอตรงไหนฮะโอ้ข้างหลังโอ้ยนี่คนน่ะชื่ออะไรฮะจ้าจ๋า
가자.
ใช่จ้าจ๋าจ้าจ๋า
아,
ครั้งที่แล้วถูกไหมไม่นะ
아,
ครั้งที่แล้วได้มาใช่ไหมเอาเลขคุณเยดำไปเล่นไหมครั้งที่แล้วไม่ได้มาเนาะโอเคครั้งที่
세 개만 고르면 되는.
เอาแค่สามเลขใช่ไหมครับ
저번에 안 오셨던 분이신 거예요?
แต่ว่าคนนี้คราวที่แล้วไม่ได้มาใช่ไหม
ไม่ได้มาฮะแต่ครั้งที่แล้วคนที่มามีคนถูกใช่ไหม
로또
แล้วทำไมถึงพูดเรื่องหวยอะครับ
왜냐면 저번에도 로또 얘기가 나왔잖아요.
เพราะว่ารอบที่แล้วก็พูดเรื่องหวยกันไปแล้วรอบนึงไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อ มันอยู่ในสายเลือดของคนไทยฮะ
아,
ฮะ
아,
ฮะ
아, 오케이. 아, 오케이. 그렇군요. 오케이.
โอเคเข้าใจแล้วครับ
그러면은 순서 상관없이 그냥 번호 세 개.
งั้นลำดับไม่สำคัญเลยใช่ไหมครับเอาแค่เลขสามตัว
ถูกต้องถูกต้อง
아, 오케이. 사,
สี่
오,
ห้า
팔,
แปด
사, 오, 팔
สี่ห้าแปด
이렇게 세 개.
สามตัวครับสี่ห้าแปด
예. 어,
สวยสวยได้อยู่ออกไปแล้วออกพรุ่งนี้พรุ่งนี้คุณยายดำ
왜 이래? 왜 이 래요?
พรุ่งนี้หวยออก
예.
แล้วก็คือพรุ่งนี้คุณอยู่ไทยด้วย
예. 네. 아! 뭐예요?
นั่นสิครับ
คุณบอกเลยถ้าสมมติสี่ห้าแปดถูกคุณอยากได้อะไรคุณบอกเลยอย่าให้คนที่ถูกเขาได้มาแบบตอบแทนเจ้าพ่อเยดำ
아, 저한테요? 그러기로 된 거예 요?
ให้ผมเหรอครับให้ผมก็ได้เหรอครับถ้าถูกให้ของผมได้เหรอครับ
เอ้า
이거 왜요? <laughs> 가지셔야 지.
นะครับทุกคนก็ต้องเอารางวัลไปสิครับให้ผมทำไม
คุณมอบโชคให้กับเขา
네.
เออคุณ
아, 제가 했으니까?
อ๋อเพราะว่าผมเป็นคนมอบโชคให้
오,
ใช่ฮะ
그러 면 다 같이 밥이라도 먹죠, 뭐.
ถ้าอย่างนั้นไปกินข้าวด้วยกันดีไหมครับ
근데 진짜 되면은 제가 좋을 것 같아요.
진짜 되면 좋을 것 같아요.
แต่ว่าทุกถ้าทุกคนถูกหวยน่าจะดีนะคะ
ครับครับดีฮะถ้าถูกดีอยู่แล้วสี่ห้าแปดถ้าถูกเดี๋ยวเช็คในโซเชียล
어,
เดี๋ยวให้แฟนๆโพสต์ในโซเชียล
네, 불러주 세요.
ได้ครับอย่าลืมโพสต์ให้ดูด้วยนะครับ
네,
ครับอันนั้นคือใครในกรณีที่ถูก
오케이.
ในกรณีที่ถ้าไม่ถูก คุณจะทำอะไร ให้กับแฟนฮะ
그러 면 뭐 아쉬운 거죠.
ถ้าไม่ถูกก็น่าเสียดาย
이게 또 재밌었잖아요, 같 이.
มัน มันก็สนุกไงครับได้เล่นด้วยกันแบบนี้
네. Memories, 좋은 기억.
เป็นความทรงจำ
เออโอเคปรบมือให้คุณเยดัมหน่อยครับ
예.
เปิดสวนสนุกเรียบร้อยนะฮะได้เช็ค